พระพุทธพิมพ์ที่ท่านเห็นอยู่นี้ถือได้ว่าเป็นอีกพิมพ์ทรงหนึ่งที่เป็นพิมพ์พิเศษนะครับส่วนมากจะเห็นเป็นพระสมเด็จพุทธสอนนะครับแต่องค์นี้จะเป็นสมเด็จโตนะครับสอนหลวงปู่ทวดนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกพิมพ์ทรงหนึ่งที่สวยงามและก็ดูเข้มขลังหาชมได้ยาก เลยทีเดียวนะครับ สมเด็จโตและก็หลวงปู่ทวดจะเป็นเนื้อโลหะนะครับจะเป็นเนื้อทองสำริดสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ทั่วทั้งองค์ก็จะมีการประดับด้วยพลอยนะครับ และก็จะมีเม็ดพระธาตุนะครับ ประดับไว้อย่างสวยงาม ส่วนด้านล่างของหลวงปู่ทวดแล้วก็สมเด็จโตก็จะมี คำว่ารวยนะครับเป็นเนื้อโลหะเป็นเนื้อทองสำริดเช่นเดียวกันนะครับ กับองค์หลวงปู่ทวดและก็สมเด็จโต แต่ละมุมก็จะมีการตกแต่งและก็ประดับด้วย พลอยนะครับหลากสีสวยงามนะครับคล้ายๆกับดอกพิกุลนะครับทั้งสี่มุม เห็นไหมครับ ด้านข้างก็จะมีเม็ดพระธาตุ ประดับเอาไว้สวยงามแล้วก็ดูเข้มขลังนะครับ ทั่วทั้งองค์ก็จะมีการลงรักและก็ ปิดทองเอาไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับลงรักปิดทองล่องชาตินะครับเห็นไหมครับ พระพุทธพิมพ์นะครับ องค์นี้ถือได้ว่าเป็นพิมพ์พิเศษนะครับน่าจะมีการจัดสร้างใน วาระพิเศษนะครับ น่าจะอยู่ใน พิธีหลวงนะครับ ส่วนตัวแล้วผมวิเคราะห์อย่างนั้นนะครับ เนื้อในก็จะเป็นเนื้อผงสมเด็จนะครับเห็นไหมครับ สังเกตได้ที่ขอบด้านข้างนะครับจะเป็นเนื้อผง แต่ด้วยองค์พระที่มีการลงรักล่องชาติแล้วก็ปิดทองเอาไว้นะครับ จึงมองเห็นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ กลับด้านมาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น พระแก้วมรกตนะครับสามฤดูนะครับแต่องค์นี้ก็จะเป็นอีกฤดูหนึ่งนะครับ ชุดนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดสามองค์นะครับอีกสององค์เดี๋ยว โอกาสหน้านะครับผมจะทำคลิปให้ได้ชมกันนะครับ อีกสองฤดูนะครับ เห็นไหมครับด้านข้างก็จะมีเหล็กไหลนะครับ ฝังเอาไว้นะครับทั้งซ้ายขวาขององค์ พระพุทธนะครับ ส่วนมุมด้านบนนะครับก็จะมีการตกแต่งคล้ายๆกับ